ตั้งแต่เป็นสาวจนยาน หาผู้ชายถูกใจไม่มี ทุกคืนฝันดีนะ ฝันว่าซบอกใครสักคน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง Mama's style นะคะ วันนี้คุณพจมานจะมา ทำอย่างคะ วันนี้ต้องทำงานบ้านค่ะ เพราะว่าปีใหม่แล้วนะคะ ต้องดูแลบ้านช่องบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเหยียบไปเหยียบไปไม่เคยทำสักทีใช่ไหมคะ ตอนนี้เราต้องหัดทำบ้างนะคะ บ้านใครบ้านมันนะคะทำไปเลยค่ะ ความสวยงาม ดู บักม่วงบักม่วงพจมานกับสีม่วง วันนี้นะคะ พจมานนะมีบักม่วงตั้งสองลูกด้วยเนี่ยโอ้ยอย่ามาขอเด้อค่ะ ผู้ใดก็ขอบ่ได้เด้อเพราะว่าบักม่วงเนี่ย มันหายากหาเย็นเด้อค่ะแต่บักม่วงพันปีแหมโอ้ยถึกใจพจมานหลาย พจมานต้องประคบประหงมบ่ให้มันไปใส่เด้อผู้ใดมาขอซื้อก็บ่ขายล้านหนึงก็บ่ขายเด้อค่ะเธออย่ามาซื้อเลยค่ะ ทุกซอกทุกมุมเด้อค่ะเด้อ ทุกซอกทุกมุมต้องกวาดให้เบิดนะคะนะ เนี่ยต้องกวาดให้เบิดนะคะบ่แม่นว่าเอาคนแต่ทางยางเด้อค่ะเด้อ ใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ก็ต้องเอานะคะนะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะใต้โต๊ะใต้เก้าอี้ก็ต้องเอานะคะบ่แม่นว่าสิเอาแต่ทางเดินนะคะนะเฮาเอาบ่ทุกซอกทุกมุมเด้อค่ะเด้อ เราต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะพจมานก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นเด้สิบอกให้ บ่แม่นว่าพจมานน่ะสิขี้คร้านเด้อค่ะเด้อ พจมานเป็นคนขยันเด้ กวาดเสร็จแล้วก็ต้องทำพิธีกันบ่ค่ะต้องทำพิธีถู เพราะว่า กวาดแล้วก็ต้องถูนะคะ สมัยก่อนค่ะ สมัยพ่อสมัยแม่เนาะเพิ่นก็สิเอาเสื้อขาดผ้าขาดแม่นบ่คะถูแม่นบ่เพราะว่าหยัง เพราะว่าสมัยก่อนมันบ่มีไม้ถูพื้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องเอาผ้าถุงผ้าสิ้นอิหยังแม่เนี่ยเนาะแล้วก็สมัยก่อนบ้านผู้ใดบ้านใหม่เด้อค่ะเด้อกะ อันต้มเทียนแม่นบ่ค่ะต้มเทียนอุ้ยพจมานเฮ็ดมาบ่ได้เด้เพราะว่าหยังพ่อแม่สอนมาดีค่ะ บ้านพจมานนี่ย่างหัวมื่นล้มเลยเด้ค่ะเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อบ้านพจมานนี่เพราะว่าพ่อแม่สอนดีวัดจุดพจมานเนี่ยสิต้มเทียนเนี่ยค่ะก็รับบักพร้าวมาถูเดี๋ยวพจมานสิสาธิตให้เบิ่งเด้อแต่ว่าอยู่นี่บ่มีดอกเนาะสมัยนี้บ่มีแล้ว พจมานสิสาธิตเอาหม้องใดเนาะอันนี้วิธีเฮ็ดเด้อค่ะเด้อเวลาเฮ็ดเด้อ เพราะว่าหยัง เราก็ต้องก้มจังซี่ก็เนาะถูจังซี่เด้อค่ะเด้อถูจังซี่เด้อนี่ล่ะถูจังซี่ล่ะ โอ้ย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  นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างก็ได้เนาะ จังซี่เด้อค่ะเด้อถูจังซี่ล่ะสมัยก่อนน่ะ เฮ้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  บัดนี้มันก็สิอัน โอ้ จังซี่แหล้วสมัยเด็กเนาะ นี่เห็นบ่ค่ะสมัยตะกี้พจมานก็เฮ็ดจังซี่แหละ หัวเข่าด้านเบิดเลย <laughs> แต่ว่าสมัยนี้สมัยใหม่แล้วเด้อค่ะเด้อ พอสมัยนี้เป็นสมัยใหม่เด้อค่ะเด้อพจมานก็สิพาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สมัยใหม่ก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ นี่สมัยใหม่เป็นจังซี่แล้วเด้อค่ะเด้อเนี่ย บ้านไผก็สิมีตัวเนาะ ค่ะมันเอียงเด้อค่ะเด้อเฮาก็กด เห็นบ่ค่ะสบายบ่โอ้ย สบายกว่าเก่าเยอะเนาะ เห็นบ่ค่ะง่ายสิตายเนาะเนี่ย กดลงแล้วมันก็หมุนของมันเองเนาะ เฮาก็สะดวกในการถูแม่นบ่จ้ะโอ้ย สะดวกสบาย เดี๋ยวบัดนี้พจมานก็สิถูรุ่นใหม่ให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ ต้องถูทุกซอกทุกมุมเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าถูตั้งแต่ทางย่างบ่ดีเด้อค่ะเด้อต้องเอาทางเนี่ย เราต้องซอกแซกเข้าไปเด้อค่ะเด้อเนี่ย ใต้โต๊ะใต้หยังเราก็ขยับออกอันนี้ขยับได้เราก็ขยับเด้อค่ะ เนี่ยจั่งซี้แหล้ว มันเฮ็ดบ่ยากหรอกค่ะเราสิเฮ็ดเนาะ เห็นบ่พจมานก็ได้เหงื่อแล้วเด้เนี่ย เนี่ยถูจั่งซี้ เราต้องถูถอยหลังไปเด้อค่ะบ่แม่นว่าเราสิถูไปข้างหน้าเด้บ่แม่นเราสิไปเหยียบหม้องเราถูเด้อค่ะเราก็ถูไปข้างหลัง เพื่อที่ว่าเราสิบ่ได้เหยียบหม้องที่เราถูเนาะ ก็รอให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวสิเอาเปียกหลายแล้วบ่แม่นแกงเด้ เอาธรรมดานี่ล่ะค่ะอย่าไปเอาให้มันเปียกหลาย กดเบิ่งให้พอหมาดๆนี่ล่ะจ้า อุ้ยสมัยใหม่นี่ต้องถูบ้านเด้อบ่แม่นว่า <laughs> อุ้ย คุณยายพจมาน บ้านข่อยนั่นน่ะ ปูกระเบื้องบ่ต้องถูจ้าบ่แม่นนะจ้าบ่แม่นเด้อ กระเบื้องก็ต้องถูจ้า เป็นจั่งใดล่ะจ้า พจมาน เห็นบ่ค่ะ ก่อนสิถูบ้านก็ต้องกวาดบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ กวาดบ้านให้สะอาดแล้วเราจั่งค่อยมาถูเด้อบ่แม่นว่าไปถูเลยเด้ <laughs> ขี้ฟงขี้ฝุ่นผู้ใดก็กวาดเป็นตั่วเนาะสาธิตให้เบิ่งหน่อยหนึ่งน่ะเด้อเพราะว่า ของจั่งซี้ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อว่า อิหยังก่อล่ะ <laughs> คือว่า บ้านช่องห้องหอของเรานะคะคันสะอาดมันก็ดูดีแม่นบ่เราก็ได้นอนอยู่มีความสุขแม่นบ่ค่ะ บางบ้านเพิ่นสิว่าอุ๊ยพจมานข้อยสิถูเฮ็ดหยังเพราะว่าบ้านข้อยเป็นปูกระเบื้องอุ๊ยปูกระเบื้องก็ต้องถูค่ะผู้ใดว่าบ่ถู ต้องถูทุกอย่างเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิเป็นกระเบื้องบ่ว่าสิเป็น อิหยังเกาะไม้พงไม้ไผ่จั่งซี้แหมค่ะเป็นขนำเป็นจั่งซี้เนาะเป็นฝาน่ะแหมเราก็ต้องถูเด้อค่ะเด้อ เช็ดถูพอเราอยู่แล้วเรามีความสุขแม่นบ่ค่ะ เราบ้านเราสะอาดแหมเราก็น่าอยู่แม่นบ่ค่ะแม่นบ่ โอเคเด้อค่ะเนาะเอาแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่า พจมานก็ <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ ไม้ก็มีหลายแบบเด้อค่ะบ่แม่นสิมีอยู่อย่างเดียวเนาะมีเยอะอยู่เดะ เว้าถึงก็ได้ไม้น่ะ ไม้ถูพื้นก็สิแบบแบนแบบอิหยังก็มีอันนี้แบบทันสมัยแหน่ก็สิ บ่ต้องบิดน่ะนะสมัยก่อนเขาเจ้าก็ใช้แบบบิดเนาะ บิดหลายก็บ่ไหวมันสมัยนี้มันก็ต้องบ่ต้องใช้มือแล้วอาจสิใช้ประมาณพระบาทประมาณจั่งซั้นล่ะค่ะเพราะว่าคนเราเนาะ รุ่นใหม่สมัยใหม่ก็เริ่มรู้สึกว่า พัฒนาขึ้นเยอะอะเนาะค่ะเนาะก็หาเบิ่งค่ะในร้านน่ะเด้ออย่าไปหาซื้อร้านขายยาเด้อล่ะ ไม้ถูพื้นน่ะ <laughs> ใส่น้ำยามันเด้อค่ะเด้อมันสิได้หอมเด้อเนาะ บ่แม่นใส่แฟบเด้บ่แม่นใส่แฟบใส่อันแชมพูเด้น้ำยาถูพื้นเขาก็มีต่างหากเด้อค่ะเด้อ <laughs> ไปหาเบิ่งเด้อ อันไปซื้อไม้ถูพื้นมันก็มีน้ำยาขายนำอยู่แล้วเนาะให้มันหอมๆบ้านเฮาหอมเด้อค่ะเด้อเฮาก็มีความสุขเนาะนั่งนอนก็สบายจิตใจก็ดีเด้อค่ะเด้อแม่นบ่ค่ะแม่นบ่ ถูกต้องนะคะค่ะผู้ใดว่าถูกต้องก็ตบมือให้แน่ <laughs> จะค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามชม ช่องของ Mama's style เด้อค่ะเด้อเห็นบ่ค่ะบ้านก็เกลี้ยงสะอาดสะอ้านแวววาวบ่เห็นบ่เห็นแวววุบเลยประตูพุ่นนั่นประตูหน้าบ้านค่ะ เห็นบ่เป็นตานอนบัดนี้ค่ะ มันก็สะอาดตาเฮาเนาะโอเคนะค่ะเอาแค่นี้ก่อนเนาะจั่งค่อยพ้อกันใหม่ค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะThank you very much นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ